บัลลังก์คนดี
สนับสนุนโดยมาม่าหมูสับตัวจริงอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง กรุงศรี First Choice ใบเดียวครบเครื่องทุกเรื่องใช้จ่าย สถาบันกันตนาหลักสูตรปริญญาตรีสาขาการผลิตภาพยนตร์แอนิเมชัน
คือแม้ว่าธนาคารปูม้าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับแต่ปัญหาเรื่องการจัดการและเงินทุนก็เป็นอุปสรรคที่ยากเย็นไม่น้อยสำหรับชายชราลูกน้ำเค็มคนนี้ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องการเงินเนี่ยถ้าจริงๆแล้วไม่พอแต่ผมมันเป็นคนเรียกว่าอยู่ด้วยลำแข้งอยู่ด้วยความสันโดษคือมีเงินในกลุ่มที่ทำได้เท่าไหนก็ใช้เท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย อ่าอย่างเงินเมื่อก่อนที่ทำอยู่เนี่ยแม่ปูที่ใส่กระชังเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยแพเนี่ยประมาณสิบลูกสิบลูกก็จุแม่ปูประมาณเกือบพันตัว อ่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย ค่าอาหารแม่ปูเนี่ยเยอะมากเงินที่ขายแม่ปูเนี่ย เราไม่พอ นะฮะแต่ว่าปีที่แล้วก็ได้จากหน่วยราชการคือท่านนายอำเภอ อ่าปะทิวนะฮะนายอำเภอสมศักดิ์ เจริญไพฑูรย์ นะท่านได้อนุเคราะห์ให้มาหนึ่งหมื่นบาทเพื่อซื้ออาหารแม่ปูแล้วก็มาทำการซ่อม กระชังบ้างซ่อมแพบ้างที่ขาดเหลือตรงนี้นะครับเนี่ยที่ว่าผมทำมาสิบปีเพิ่งจะมีหน่วยราชการ เรียกว่า นายอำเภอท่านนี้สนับสนุนแต่ว่าถ้าเรื่องกระชังนี่นะ คิดว่า ทางศูนย์วิจัยประมงชุมพรนี้ผมขอไปเมื่อไหร่หรืออุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอวนเนี่ยกระชังรุ่นแรกเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่กองเนี่ยขอไปได้ทุกครั้งนะเขาไม่ขัดแต่ว่าเรื่องเงินนี่ทางราชการของกรมประมง ไม่ให้แม้แต่บาทเดียว
แม้จะถูกตราหน้าว่าบ้าหรือมีคนต่อต้านแต่ลุงจางก็ยังคงทำตามแนวคิดของตัวเองอย่างมุ่งมั่นสมาชิกเริ่มแรกของธนาคารปูม้าแม้จะมีน้อยแต่ผลที่ได้ก็เริ่มจะเห็นชัดเจนขึ้นจนชาวประมงในหมู่บ้านเริ่มกลับถิ่นฐานมาประกอบอาชีพประมงเหมือนเดิมพร้อมๆกันนั้นสมาชิกธนาคารปูม้าก็เพิ่มขึ้นด้วย
เราก็ช่วยกันปล่อยแม่ปูแล้วก็มาพัฒนารอบจากรอบตาทีเป็นรอบตาห่างเพราะตัวเล็กเราไม่เอาใช่ไหมแม่ปูเราปล่อย สักสองปีสามปี ก็เห็นผลมากๆเลย ได้ ได้เยอะขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็ที่หลังสมาชิกก็เข้ามาเพิ่มจนสิบเก้าคน จากจากสามสี่คนเพราะว่าเขาเริ่มเห็นว่า ได้ผล เราเพิ่มประชากรปูได้มาก
แม่นี่ตัวเบลอเลยเห็นไหมเนี่ย เออ เอาเอาโชคดีลูกโชคดีโชคดีโชคดีโอ้โหนี่ตัวใหญ่เว้ยเบลอเลยอืม
สวัสดีครับลุงจาง
อ้าวเฮ้ย จอม ไปไงมาไงเลยเนี่ย
ผมคิดถึงทุ่งมหาครับลุงกลับมาครับลุง
คิดถึงบ้านเราก็กลับมาสิว่าจอม มันจะเป็นอะไรไปล่ะใครจะว่าอะไรเอง
ขอบคุณมากครับลุงจาง
เออ เลี้ยงให้ดีลูก เออ อะไรเนี่ย
ตัวนี้ก็หนีบแพ้ตัวนี้
อืม ระวังนะลูกละก้ามตรงนี้ ระวังมันจะหนีบมือมันจะหนีบมือ
เอาไป
ลุงจางครับ
อ้าว เฮ้ยดำ
มีอะไรเลยดำ
ผมจะมาขอโทษลุงจางที่หาว่าลุงจางว่าบ้าครับ ความจริงคนที่บ้าน่ะผมเอง โง่ที่ไม่ยอมเปิดใจรับเรื่องดีๆ
เออ แต่ลุงจางว่านะ เรื่องมันแล้วก็แล้วกันไปเถอะ ไอ้พวกเรามันก็ลูกหลานทุ่งมหาด้วยกันนะ สู้เอาเวลามาพัฒนาบ้านเราดีกว่า นะจริงไหม
ขอบคุณครับลุงจาง
เออเออ เออ จอมเอ้ย
ครับผม
เจอสนบ้างไหม
เจอครับลุง แต่สนคงอายไม่กล้ากลับบ้านครับลุง
มีหน้าล่ะมันหายไปเลยไม่ยอมมาหาลุงเลย
เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน
เนี่ยครับ ธนาคารปูของผมเนี่ย ที่เกิดได้เนี่ยเพราะว่า ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน แล้วเราก็ใช้วิธีการเอาใส่ในกระชัง นะครับ
โอเคยังไงขอขอบคุณลุงจางมากนะครับ
อ่าครับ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 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ครับครับ
เพื่อพื้นแผ่นดิน
โอเคโอเค
ผมต้องกลับก่อนนะครับลุงจางขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ชีวิต แต่ชีวิตจริงนั้นไม่ใช่ละคร คำคนโบราณเขาสั่งสอน ว่าทำดีได้ดีแน่นอน
อ้าวลุงจางครับ
เออ
แขกญี่ปุ่นที่มาดูงานอ่ะเขากลับไปแล้วเหรอครับ
อ๋อไปแล้วกลับไปทางเมื่อกี้แล้ว
เหรอครับ
เออ ไม่ไปไหนบ้างเลยเนี่ย
ไปทำงานมาครับลุง
โอ้
เอ๊ะ ลุงจางครับนั่นจดหมายอะไรครับเนี่ย
อ๋อจดหมาย ทางการญี่ปุ่นเขาเชิญลุง ให้ลุงไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนหน้าเนี่ย
จริงเลยครับลุงจาง
จริงสิ
โอ้ลุงจาง
<laughs> เออแล้วก็พรุ่งนี้หนังสือพิมพ์เขาจะมาขอสัมภาษณ์อีก แล้วก็ทางอบตอ่ะเขาบอกว่างานเนี่ยรัฐบาลเขามีงบให้
โอ้โห มีแต่ข่าวดีๆเลยครับลุงจาง
เออ ครับครับครับได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับครับครับสวัสดีครับ <laughs> เออ พรุ่งนี้รายการทีวีเขาจะมาขอสัมภาษณ์
จริงเหรอครับลุงจาง
เอ้า
โอ้โหลุงจางลุงจางกำลังจะดังเลยรู้ไหม
<laughs> ลุงจางนั้นไม่ดังหรอก แต่ถ้าอยากจะรู้เรื่องปู ต้องมาดูลุงจาง
ใช่ครับใช่ใช่ผมเห็นด้วยครับลุงจางโอ้โห
เออ
เมื่อได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับความสำเร็จก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นเมื่อพบว่าจำนวนลูกปูมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากที่วันหนึ่งๆแทบจะจับปูไม่ได้เลยแต่ภายหลังที่มีโครงการธนาคารปูจำนวนปูม้าก็ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี